รู้ไหมครับ รถตักหยุดทำงานเพราะระดับน้ำมันเครื่องต่ำความเสียหายไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ถ้าระดับน้ำมันเครื่องต่ำเกินไป เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันหล่อลื่นเพียงพอ ผลคือ เครื่องยนต์สึกหรอพังเร็ว อาจถึงขั้นชาร์ปละลาย เครื่องน็อกไปเลย เสียเวลาเสียโอกาสอ้าว แต่ถ้าเช็คทุกวันมันง่ายมาก เพียงวันละ 1 นาที 1. จอดรถบนที่ราบ ดับเครื่อง รอประมาณ 5 นาที 2. ดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องออก เช็คให้สะอาด 3. เสียบกลับไปแล้วดึงออกมาดูอีกครั้ง ต้องอยู่ระหว่างขีดมิลกับแม็ก ถ้าต่ำกว่าขีดมิล เติมทันที กดแชร์เก็บไว้ส่งต่อให้ช่างในทีมงานคุณดู และอย่าลืมกดติดตามเรามีเคล็ดลับดูแลรถตักอีกเพียบครับ